วัสดีครับพี่น้องปังปังไป Channel ครับพี่น้อง วันนี้อยู่ เลิกงานนะครับพี่น้องอยู่ร้านลาบครับพี่น้อง ร้านลาบร้อยเอ็ดพระรามห้าครับนี่ครับป้ายครับนี่ครับ อืม ฝากหนุนๆ เอฟ ซี ด้วยครับฝากหนุนๆด้วยพร้อมในเด้อครับพี่น้องเด้อฝากเข้าไปเบิ่งนี่ให้ครบนี่เด้อครับพี่น้องเด้อ คลิปนี้เฮาก็อยู่ รอบเด้อครับพี่น้อง นอนแล้วครับพี่น้อง อากาศน้ำมือแรงครับ ครับรอบค่ำครับพี่น้อง อืม เบิ่งกกกล้วยกกไหลครับพี่น้องอืมนี่ นี่ครับ อากาศดีครับพี่น้องอืมอากาศน้ำคืนครับ นี่ อืมอากาศบ้านๆเราพี่น้องนะครับหน้าตาคมกันทั้งสี่แล้วครับพี่น้องฝนตั้งกี่ตัวครับพี่น้องป้าเยี่ยมครับ นะครับ เป็นได้คิดฮอดบ้านบ่คิดฮอดบ้านบ่ คิดฮอดครับ เออคิดฮอดเนาะ เอฟ ซี เนาะฝาก เอฟ ซี นี่เด้อครับพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ กล้องหลานลาบครับพี่น้องฝากกดไลค์นี่เด้อครับพี่น้องเด้อคลิปนี้ครับ ฝากเข้าไปเบิ่งนี่ครับพี่น้องเด้อ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพี่น้อง อืม เฮ็ดไปนำครับพี่น้องลง YouTube ครับพี่น้อง YouTube Channel ครับพี่น้อง ฝากไปนำเด้อครับพี่น้องเด้อฝากกดติดตาม ด้วย นี่ร้านลาบร้อยเอ็ดครับพี่น้องร้านลาบฝากกับข้าวกระแซ่บแซ่บมันดุนๆเด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากไปนำครับพี่น้อง อืม ฝากคิดถึงคิดถึงจังจังฝากไปด้วยครับฝากไปด้วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้อง อืม รอบดึกนอนนะครับพี่น้อง อืม หน้าตาก็ขาวขาวครับพี่น้อง รอบ่ครับรอบ่หน้าตารอ ผมก็รอครับพี่น้องอืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามครับพี่น้อง ครับกดติดตามด้วยนะครับพี่น้องเด้อ ฝากไว้นำครับพี่น้องคลิปนี้นะครับ หน้าตาผมก็รอ นี่ ก็รอ เนี่ยก็รอคนละรอ หน้าตาก็ดี ดีพี่น้องพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ นี่กับป้ายครับพี่น้อง นี่ป้ายครับพี่น้องเบิ่งป้ายน้ำครับพี่น้อง ลาบร้อยเอ็ดลาบห้าครับ ฝากหนุนๆด้วยเด้อครับพี่น้องเด้อมาหนุนๆ กับข้าวร้าน แซ่บทุกอย่างครับ ฝากไปพร้อมครับพี่น้อง ส้มตำอร่อยทุกอย่าง ครับพี่น้อง ไก่ย่างอร่อยครับ ทุกอย่างครับมาเด้อครับพี่น้องเด้อคลิปนี้ คลิปนี้ กับข้าวแซ่บหลายครับฝากนุนๆด้วยนะครับพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กด กระดิ่งให้ผมด้วยครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ บ๊ายบาย